สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ มีแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับมาสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเร่งด่วนครับพี่น้องเนาะ ครับแนวทางลาวพัฒนาปูป่าสาเด้อครับผมหรือว่าปู่สำนักสงฆ์ป่าสาครับผม ครับหลังจากปู่ก็ห่างหายไป หลายงวดอยู่ครับผมครับปู่ก็จิกลับมาแล้วเด้อครับผมพี่น้องเนาะเพราะว่า ที่อัดคลิปกับปูเลขรัฐบาลไทยนะครับผมปูว่าปูมีมีแนวทางลาวพัฒนาครับผม วันจันทร์ปูจะมาให้ครับพี่น้องเนาะปูกะไปเอาอยู่อ่าใน ป่าพุ่นล่ะครับพี่น้องเนาะ แล้วก็เป็นรู้สึกว่าสิ เหี่ยนครับอยู่ครับผมลองเบิ่งเด้อครับพี่น้องเขามาติดต่อกันหลายงวดแล้วครับงวดนี้ขึ้นเวทีครับพี่น้องเนาะนำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมพิจารณาเบิ่งเอากับแนวทางของปูครับ เอาก่อนที่จะไป รับชมรับฟังตัวเลขลาวพัฒนากับปูปราสา นำเชียร์พารวยกับขอกราบขอบพระคุณปูเด้อครับผมที่ เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตาม เป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังนำกันเลยครับผมลาวพัฒนาปู่ป่าช้าครับพี่น้องเนาะ เลขปู่สิบ่หลายหางหรอกครับผมเพราะว่าเป็นเลขอ่านางเอาหรือว่าเลขผีบอกครับผมครับบ่เป็นเลขคำนวณเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขปู่นำกันเลยครับ ปู่ครับ นำเชียร์พารวยกราบนมัสการปู่ป่าช้าครับผม
ครับ จ้าเจริญพรเด้อโยมเก้านาเชียและก็ตลอดใจน้ำเชียและ
ครับ
อูน้ำชัยเด้อ
ครับปู่ครับ
วันที่นะมื้อนี้เป็นมื้อเล่าออกเนาะลาวพัฒนาวันจันทร์พุธศุกร์
ครับปู่
ปกติแล้วหลวงปู่ก็ ไปเอามาพาดเทือดอกนะถูกสองตัวสามตัวธรรมดาแต่ถูกมาหาหกงวดแล้วนะ
ครับ
แต่ว่ามื้อนี้ไปเฮ็ดอยู่หม่องเก่านั่นล่ะหม่องเก่ามันเป็นดอกเมืองเก่าเมืองแก่สองสามร้อยปีมาแล้ว
โอ้ครับ
ขนาดเฮาไปนั่งเฮ็ดอยู่นี่โอ้ยคน เอ่อย่างไปย่างมานี่แต่ว่าเอิ้นบ่ปากมันมันมันเช็ดมันขวง
ครับ
มองว่าว่ามองผีว่าหลอกกันแล้วกันเนาะผีผีใต้หงกันแล้วกันเนาะ
ครับปู่
เลยไปเฮ็ดเป็นนางเอาแล้วเอาแล้วก็ใส่ผ้าขาวปูเอาแป้งโรย โรยเพิ่นเลยมาเขียนให้ทุกเทื่อที่เป็นสั้นนะฉันแต่งขันหน้าขันแปด
ครับ
เราให้ใกล้โตไปกับโยมเราโยมเฮ็ดหมดเราให้ใกล้โตขันหน้าขันแปดแล้วก็ปัจจัยเป็นค่ายแล้วก็ไปกราบไปไหว้ไปต้นมันเป็นโพ่นไม้ เป็นโพ่นไม้โบราณโพ่นไม้แบบไม่ไม่ไม่ขามใหญ่นะ
ครับ ครับ
แต่ว่าบัดนี้ก็เลยเอาเฮ็ดเลยผ้าขาวปูแล้วแป้งโรยเลยเขียนขึ้นมาเลยเขียนขึ้นมา ตัวแรกเป็นแปด ตัวสองเป็นศูนย์ตัวสามเป็นเก้า เลยตีเป็นแปดศูนย์เก้า
แปดศูนย์เก้าติปู
เออแปดศูนย์เก้าแล้วก็พี่หน้าเบิ่งเด้อคันจังใดจังหนึ่งแต่ว่าถูกมาทุกงวดแล้วแต่ว่างวดนี้สิเป็นในเดือนตุลาแล้วนะเฮ็ดมาหกงวดแล้วงวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดแล้วไปเอามองนี้ละ
โอ้ปู
เพราะว่าเพิ่นมากินไก่กับต้มไก่ไปเพิ่นนะเพิ่นว่าผีมองผีขวางผีเจ็ดผีขวางนะบอกว่าตายมาหลายคนแล้วนี่นี่ที่ไปเฮ็ดนี่โยมไปเอามาตายมาหลายคนแล้ว
หลายงวดแล้วตัวนี้ ครับ
แต่ว่าบัดนี้หลวงปู่ก็
โอ้
คือว่าหลวงปู่ก็มีวิชาอย่างน้อยเนาะไปเอามาเอาวังเว้นนี่ล่ะเอาวังบ่ายๆนี่ล่ะก็ได้เป็นนั่งเอาแล้วก็เฮ็ดพิธีการต้มไก่เราให้ไก่โตแล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนไปบาปไปไหว้เอาผ้าขาวปูไว้
ครับ
ผ้าขาวปูไว้มันจะขึ้นเลยขึ้นตัวแรกเป็นเลข <coughs> เลขแปด
เลขแปด
ตัวสองเป็นเลขศูนย์เป็นเลขเก้า
แปด ศูนย์เก้าครับ
เออแต่ตัดเลยนะเด้อโยมทั้งล่างทั้งบนเลยเป็นได้สามตัวสั่นแต่ว่าตัวเทือก็ขั้น
ครับ
เป็นแนวทางขั้นบ่ถือจะว่ากันเพราะว่าถือมาตลอดนี่นี่
ครับปู
แต่ว่ามื้อนี้สิเป็นไดเอามื้อนี้วันจันทร์เนาะ
วันนี้วันจันทร์ครับผม
ต้อง ก็พิจารณาเบิ่งลองลองเบิ่งเด้อฉะนั้น
ขึ้นเวที
เอ่อจังไดจังไดก็ลองเบิ่งตามนั้นเนาะ
ครับปู ครับจึงได้ก็ขอให้
ก็ขอจบแค่นี้ให้โยมเข้าใจจังน้อย
โชคได้ลาภนำกันเด้อ ครับปู
ว่าแปดศูนย์เก้า
แปดศูนย์เก้า
ถ้าว่าตีไปก็แปดเก้าเก้าแปดแปดศูนย์ศูนย์แปดเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเขาตีบนล่างก็จบเนาะมันให้สามตัวเลยนะ
ครับปู เอานี่เป็นเลข
อ่าก็ให้สามตัวเลยทีเดียวเลยแปดศูนย์เก้าทีเดียวเลยนะ
ครับเทียมาสามตัวตรงปู ครับตัดเหรียญนำพี่น้อง
เออ เนาะ
ครับ นี่แหละครับผมตามให้พี่น้องเอฟซีเร่งด่วน
เอาตามนั้นเนาะอ้าวความด้วยพรโชคดีเด้อจ้าสาธุสาธุมุนีแล้วนะจ้าสาธ
ครับปูกราบนมัสการครับ
ุ
เอาครับพี่น้องครับผมครับลาวพัฒนาปูปราสาทครับพี่น้องเนาะนอกจากปูจะมีเลขไทยครับผมครับปูกับว่าไว้ว่าจะให้แนวทางลาวพัฒนาเด้อครับพี่น้องครับวันจันทร์สองตุลาคมครับพี่น้องเนาะเป็นเลข ปูไปเอาอยู่อ่าโพ่นครับพี่น้องเนาะโพ่นเพิ่นก็เฮียนครับอยู่ครับผมที่ตามในคลิปที่ปูเว้าเด้อครับพี่น้องครับ แปดศูนย์เก้าครับพี่น้องเนาะเพิ่นอ่าได้มาสดๆร้อนๆได้ครับผมตอนบ่ายๆครับ ตัดเลนน้ำเด้อครับพี่น้องครับผม แปดศูนย์ แปดเก้า ศูนย์เก้าครับผม กลับด้วยครับพี่น้องเนาะกลับด้วยบ่มีเลขคำนวณครับพี่น้องเนาะเลขผีบอกครับผมครับ ครับนี่ครับพี่น้อง ชัดบ่ครับ นี่เด้อครับพี่น้อง ลาวพัฒนาปูป่าช้าครับผม แปดศูนย์เก้า แปดศูนย์แปดเก้า เก้าศูนย์ครับผมบนล่าง ครับหรือว่าพี่น้องจะจัดสามตัวกับปูก็ได้เด้อครับผม ครับเพื่ออ่าแหกหมานครับพี่น้องเนาะสามตัวตรง ครับมีโชคมีลาภไปนำกันเด้อครับพี่น้อง ครับนี่คือแนวทางเลข ปูปราสาทครับผมครับ ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะครับปูก็ว่าเขามาหลายงวดแล้วครับผม ครับ นี่ก็เพิ่งจะได้ติดต่อกับปูครับผมลงแนวทางไทยไปงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องเนาะนี่ก็มาเริ่มต้นลาวพัฒนาไปนำกันครับผมสองตุลาคมกับแนวทางตัวเลขของปู ครับปราสาทได้ครับผม แปดศูนย์เก้า แปดศูนย์แปดเก้า ศูนย์เก้าครับผมกลับด้วยบนล่างครับพี่น้องเนาะครับ เอาแนวทางตัวเลข อ่าเก่ามาเชียร์นำเชียร์พารวยกะได้นำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครบถ้วนแล้วเด้อครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นแนวทางตัวเลขของอ่าปู่ลพบุรี อ่าพ่อเจริญศิลป์ครับพี่น้องเนาะหรือว่าอ่าอีกหลายๆเซียนครับผมพ่อบางพีพ่อเสิร์ชครับ พี่ประกายพี่พรผู้ขุนครับผมไล่เลี่ยงพี่สาวเกาหลีผู้ใหญ่ลึกลับครับพี่น้องเนาะครับผมไล่เลี่ยงกันไปครับผมครับหลายๆเซียนอาจารย์ผู้ครับ เอาจึงได้กับเบิ่งเป็นแนวทางเชียงโศกเชียงดวงเด้อครับพี่น้อง ในงวดวันที่สองตุลาคมครับผม คลิปนี้ก็เป็นแนวทางตัวเลขของ ปูปราสาทครับพี่น้องเนาะครับผม มักกะจัดคัดกระพานครับผมเอามาฝากให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งกันครับเป็นอ่าคลิปล่าสุดเลยครับพี่น้องเนาะครับ นี่ครับผม ชัดบ่ครับ แปดศูนย์เก้าเด้อครับพี่น้องครับ แปดศูนย์เก้าครับ เอาครับพี่น้องท้ายคลิปนี้ น้ำเชียร์พารวยกับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดี ถูกหวยและเงินไปนำกันเด้อครับพี่น้องลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งครับพี่น้องเนาะงวดวันที่สองตุลาคมหกสิบหก สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ